สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทวดาออนทัวร์ครับ มื้อนี้ก็สิออกไป นาเนาะครับ ออกไปตัดหญ้า ตัดหญ้าคันแทนาเนาะครับบ่ได้ไปไสครับ ว่าฝนก็ตกไอ้ ตกเป็นอาทิตย์นะครับ อาทิตย์กว่าแล้วยางก็บ่ได้กรีดครับช่วงนี้ก็ได้ สิออกไปตัดหญ้าคันแทนาหมดแล้วครับ นี่ครับกับข้าวเที่ยง นี่ซ้ำนี่แหละครับกับข้าวเที่ยง ถ้าเมื่อยก็จะเข้ามาเนาะครับ เอาไปกินซ้ำนี่ แต่กับชีอายคือเก่าครับ เบิ่งทางไปหน้ามันสิเละจำได้มันสิออกไปได้บ่ ไปครับพอกันอยู่หน้าครับผม นี่เนาะครับก็พอดีมาฮอดไอ้ สวนยางแล้วครับ แล้วสิลงไปเบิ่งไอ้ สะพานอุโมงค์ตัวที่มัน น้ำท่วมเมื่อนั้นแหละครับ ว่ามัน ขาดใหญ่ปานใด ไปเบิ่งสวนมันพร้อม มันเหลืองอยู่บ่หรือแนวใด ฝนตกหลายมื้อแล้วครับมื้อนี้ก็ยังครึ้มอยู่ ยังบ่ออกอยู่โอ้ ยางก็บ่ได้กรีดได้มีดเดียวแต่ดดแล้วครับนี่ก็ บ่ได้เฮ็ดหยังก็เลยออกมาตัดหญ้าครับ นี่ครับ เป็นคลองน้ำเบิดแถวนี้ก็ได้ครับ โอ้น้ำยังแห้งอยู่เลยครับ นี่ปลามันเนาะโอ้ เป็นตะเน่าบ่บุ ได้แล้วครับมันก็ได้ มันก็จะเหลืองแน่อยู่ครับ ตัวเน่าก็สิมีแล้วโอ้ แถวนั้นสิเน่าแล้วครับแช่น้ำหลายแหละ ใบเหลืองล่ะ โอ้ สะพานสงสัยเพิ่นเอา ดินมาถมเนาะครับบอกนี่มือนะมันขาดบอกนี่ เอาถมพอให้รถเที่ยวไปได้นะนี่ นี่ครับมันก็ซ้ำนี่แหละครับปองน้อยๆซ้ำนี่แหละครับเนี่ย เวลาน้ำมามันก็ มันมาแห้งนะครับนี่ ขนาดซ้ำนี่มันยังรับน้ำบ่อยากได้เนาะ นี่ปองน้อยๆแค่นี้นะครับ ตั้งแต่นี้ไปนั่น ตัวนี้ก็เอาขี้ดินขึ้นใส่ น่าจะประมาณ พอสี่เมตรอยู่บ่นะ ประมาณสี่เมตรบ่เกินห้าเมตรนะครับ ความกว้างนะ มันก็รับน้ำบ่อยู่เนาะ นี่ป้ายป้ายก่อสร้างเพิ่นก็ได้ นี่ป้ายก่อสร้างเพิ่นครับ งบประมาณ เอ้ครับ สามแสนสี่บ่ได้ในเฮ็ดเนี่ย งบสามแสนสี่เนาะ งบสามแสนสี่ก็ได้สำนี่แหละเนี่ย ตัวนี้ไปนั่น สำนี่แหละครับ ช่องระบายน้ำสองช่องกว้างประมาณบ่เกินห้าเมตร แล้วก็เอาถมดินใส่บริเวณนี่แล้วก็เอาดินขึ้นใส่ทั้งเทิงนั่น สำนี่แหละครับ แล้วน้ำมันมาแห้งมันเอาบ่อยู่เนาะ มันต้องเฮ็ดอุโมงค์ใหญ่ๆนะครับบอกนี้มันต้องพี่ได้ฮอดแถวพี่แหละ ฮอดแถวผมอยู่พี่แหละพี่ ฮอดตีนมันแถวนี้แหละพี่ มันจังสิเอาอยู่ น้ำมันจังสิลอดไปนั่น ป่ามันก็สิเน่าไปแน่แล้วครับ เน่าไปหลายเติบอยู่ จะเฮ็ดอะไรแหละขุดก็ขุดยากกับช่วงนี้มัน ทางมันยังเละอยู่ จักสิว่าแนวใด ไปครับไปพุ่นละตัดหญ้าอยู่หน้าพุ่นละ เนาะครับเขาก็ลงมาหน้าแล้วเนาะครับ สิมาตัดหญ้าครับมื้อนี้ ตัดหญ้ากันแท่นา นี่ก็ไปซื้อใบ ตัดมาใหม่ ร้อยสี่สิบบาทครับ มื้อนั้นใส่ใบ กงจักตัดตัดได้น้อยหนึ่งครับตัวทางผม ป่ามันผม มันไปซ่าก็เลยไปซื้อใบตัวนี้มาใหม่ นาสองสาว ไปหัวหน้านกคุมอืดเพิ่นก็เฮ็ด มาสวนพริกเพิ่นกันเนาะอยู่ทั้งบุญแหละ สิตัดได้หลายปานใดแล้วครับได้สำใดก็เอา เมื่อยก็เศร้านะ เพราะว่าบ่ได้กรีดยางครับช่วงนี้ก็ได้ ก็เลยมาหาตัดหญ้าเนาะ นี่ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับยังตกปอแปะปอแปะอยู่ ยังบ่ออกอยู่พายุก็ได้ เอาละครับเดี๋ยวผมไปตัดหญ้าก่อนครับ นี่เนาะครับก็มาเบิ่งสวนน้ำพริก มานกคุม
น้ำท่วมให้หนึ่ง
ให้น้ำท่วมนะครับ
ให้ตัวถึงน้ำท่วมมันก็ใครแน่นะ มันก็
พอดีให้น้องตัดถาเนาะครับ ตัดหญ้าคันแทนา
ให้นี่มันเบิ่งกันแบบคิดกันได้
ให้นี่น้ำท่วม ตัวแม่เนาะนี่เนาะ ปลูกหลุมละสองต้น ทั้งเบิดเท่าไรก้อนนี่นะ ฮะ
อันนี้ปลูกสองพัน
สองไห้นี่นะ ไห้นี่กับไห้นั่น สองพันต้น
สี่พันสี่
โลละ
นั่นมันเหลืออยู่
โลละสามพันสามใช่บ่
ฮะ
โลละสามพันสาม
สามพันแปด
โลละสามพันแปด
สามพันแปดปลูกยาก แต่ทำสามพันสามดอก
ได้จากตันคือมันหนึ่งมึงเด้เนาะ ได้จากตันคือมันนี่วะ <laughs>
เอาบ่ให้เหยียบขี้ดินตัวนี้ พี่ก็มี
ฮะ
ตัวให้เหยียบขี้ดินแปลงใดเขา
เออ
หาในห้องให้โลด โอ้ยเสียมีมาแล้วว่ะ
ในมักพริกเนาะครับมันเพื่อสิได้ เพื่อสิได้โลหนึ่ง
โอ้ยได้มาร้อยโลนี่ก็ สามแสนแปดแล้ว
เคยได้หลายหลายสุดเท่าไดก็หลายสุดนะ แต่ละเฮ็ดมานะแต่ละปีนะเฮ็ดที่เฮ็ดมานะ
หาเพื่อกัน จิบจิบ
สูงสุดเจ็ดสิบ
จิบจิบแปดสิบนี่ละ
เจ็ดสิบแปดสิบ
โอ้โหร้อยน้ำมูกเทือดอก
โลละสามพันสาม
เอ็นตัวรุ่นรวน
อืม ก็ไล่เอาเนาะครับ เป็นเงินจากบาท
เดี๋ยว
โลละสามพันสาม สองพันต้นนี่มันสิได้เท่าไรนี่นะ
ว่าจักเหลือเขาต้องถอนซะก่อนเนี่ย ว่าเขาถอนนี่ เขาต้องถอนซะก่อนต้องจัก เขาต้องคัดต้นมาก่อนนะ
โอ้ทางนั้นก็มืดฝนมาแล้วครับ ยังบ่ออกอยู่ได้เดี๋ยวนี้นะโอ้หลายมือเลย มันก็เน่าเบิดเลยครับสิเน่าแล้วเหลืองแล้ว แต่ว่าเหลืองแล้วเน่าแล้วไป
อ๋อเดี๋ยวปืนพยางขึ้นที่ใช้อยู่นี่นี่
ฮะ
ปืนพยางเสด็จอยู่ ตอนนี้ตัวตัวนี้สีแห้งนะ
อ่า
แล้วมันแดดข้าจะสองมือนี่ปืนใช่นี่ ปืนใช่นี่แห้งมันปุ๊บนี่มันก็ น้ำมันก็ออกแล้วนี่มันก็ห้างเดินได้แล้วนี่
เว้ยถ้ามันแดดมันก็จะไข่อยู่นะเดี๋ยวนี้มันบ่แดดซื่อนะเดี๋ยวนี้
ตัวนี้อัดเม็ดได้นี่
หาแต่แดดออกจังน้อยนะครับ ตัดหญ้าเปลี่ยนกันครับพอดีน้องมาเปลี่ยนครับโอ้ เมื่อยเติบ
ตัวนี้อัน หมดอันหัวหน้าเก้านี่อัดเม็ด ใส่เงาเลย เบิ่งมันจะขึ้นงามบ่หรือมันจะตาย ถึงหัวหน้าเล่ ตะกี้เอ็ดน้ำลายตะกี้มาไหน ตะกี้บางงานว่าเอาไว้อัดเม็ดโลดเหรอวะ เอา สิบห้าศูนย์ศูนย์ใส่ อัดเม็ด อันนี้บริษัทเอ็ดยังอันนี้
เฮ็ดยากครับบ่ธรรมดาเพื่อสิได้ก็ได้อันนี้ก็ได้ พริกนี่ก็ได้
ถ้าเขาได้ร้อยสองร้อยโลจะเป็น อันนั้นเขาเขาเอ็ดบืนตายไปสิวะ
โลละสามพันสี่พันก็ได้บ่ได้แม่นของง่าย โอ้น้ำยังไหลแห้งอีหลีนี่
มึงที่คลองน้ำน่ะ
<laughs> อ่าเราคมอืดเป็นขุดคลองมานี่เนาะขุดคลองน้ำ ไว้น้ำออกโอ้น้ำยังไหลแห้งเลยครับ
นี่แหละล่องนี่แหละ เบียดเข้าหันด้วย ไปลงเป็นโค้งนี่ยาก มานี่เข้าไปในโดดไปเบียดของหันโดดข้างกอไผ่ข้างนั้นข้างนั้น
เออมันก็บ่คือแล้วไปเบียดลองยางมันเนาะ
ว่ามันมีกุกอย่างนี่เหรอแต่
เอ้ย
บ่มีได้เห็นมันว่างได้เห็นไหม
เอาละเนาะครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ
กระชากอะ พวกกระชากกับอันนั้นที่
เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เอาเฟืองใส่ก่อน เอาเฟืองเผาให้